กระแสลมแรงแล้วนะครับบ่ายสาม โอ้โดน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  มาแล้ว ผู้ซื้อ <laughs> มาอีกแล้วครับ อุ้ยพ่นน้ำเลยพ่นน้ำเลย นี่แดดร้อนๆนะครับหนวดเดียวตลอด นี่เลยครับ โอ้เสียดายนะครับนะตัวนี้กล้องไม่กล้องมันดับนะครับ นี่มาอีกแต้มนึงนะครับ โอ้โหลูกสาวดีใจเมื่อกี้ได้คอนเทนต์แล้วที่ไหนได้นะกล้องดับซะก่อนนะครับ เรียบร้อยเลยครับฝนตกครับ ขยะหมดครับ ผลงานของเรานะครับ หกเจ็ดตัวนะครับไซส์สวยๆเสียดายนะครับวันนี้นี่พอเริ่มตึงมือนะครับฝนดันตกนะครับ แย่เลยครับฟ้าฝนไม่เต็มใจนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ